วันนี้ก็จะมีการแถลงนโยบายต่อรัฐสภานะครับคุณเศรษฐาก็จะมีการอ่านนโยบายต่างๆให้ที่ประชุมรัฐสภาได้รับฟังเพราะว่าการแถลงนโยบายเนี่ยนอกเหนือจากจะเป็นสิ่งที่กำหนดเอาไว้ตามรัฐธรรมนูญก่อนที่รัฐบาลจะเข้าเริ่มงานอย่างเป็นทางการแล้วเนี่ยก็ยังคล้ายๆกับว่าเป็นการบอกกับประชาชนว่า4 ปีจากนี้ไป นโยบายที่เป็นทั้งระยะสั้นระยะกลางแล้วก็ระยะยาวเนี่ยรัฐบาลคุณเศรษฐาจะทำอะไรให้กับประชาชนบ้างก็จะมีทั้งในมุมของปากท้องเศรษฐกิจการเมืองเรื่องสังคมอะไรต่างๆนะครับเดี๋ยวฟังกันว่าคุณเศรษฐาจะว่ายังไงแต่ทีนี้เนี่ยสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือพอฝ่ายบริหารรัฐบาล แถลงนโยบายไปแล้วฝ่ายค้านหรือแม้กระทั่งสวก็อาจจะมีคำถามอยากจะลงในรายละเอียดนะครับซึ่งแน่นอนว่าฝ่ายค้านตอนนี้เนี่ยก็จะมีทั้งก้าวไกลประชาธิปัตย์ไทยสร้างไทยแล้วก็เป็นธรรมที่เตรียมที่จะอภิปรายด้วยเช่นกันนะครับคุณประกรณ์วุฒิในฐานะประธานวิปสสพรรคก้าวไกลเนี่ยบอกว่าทางพรรคได้วางตัว 30 สสของก้าวไกลเอาไว้ที่จะมาอภิปรายหรือมาชำแหละนโยบายของรัฐบาล กรอบอภิปรายเนี่ยวางไว้3เรื่องทั้งเศรษฐกิจสังคมแล้วก็การเมืองนะครับวันแรกคือวันนี้จะเน้นอภิปรายด้านเศรษฐกิจ ส่วนนโยบายในเชิงการเมืองจะอยู่ในวันพรุ่งนี้วันที่ 12 แล้วหลังจากที่คุณเศรษฐาเนี่ยอ่านคำแถลงนโยบายเสร็จก็จะตามด้วย แกนนำของก้าวไกลด้วยความที่ตอนนี้คุณพิธาถูกสั่งพักหน้าที่เนาะ
ครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นคุณไหมศิริกัญญาตันสกุลรองหัวหน้าพรรคคนนี้ก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเศรษฐกิจอยู่แล้วก็จะอภิปรายเป็นคนแรกแล้วหลังจากนั้นคาดว่าจะตามด้วยคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รักษาการหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะครับเรื่องที่จะอภิปรายแน่นอนเรื่องใหญ่เลยของทั้งรัฐบาลแล้วก็จะเป็นวาระที่ทางก้าวไกลจะหยิบขึ้นมาชำแหละก็คือเรื่องของดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาท ที่จนถึงขณะนี้เนี่ยก้าวไกลโดยคุณประกรณ์วุฒิบอกว่าคนในรัฐบาลยังไม่เข้าใจด้วยซ้ำเกี่ยวกับการใช้บล็อกเชนเข้ามาแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตแทนที่จะใช้แอปเป๋าตังค์แล้วเรื่องของมันมีอีกหลายเรื่องที่อาจจะไม่ได้ระบุเอาไว้ในนโยบายอย่างเช่นรถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสายคุณเคยหาเสียงไว้ไม่ใช่หรอมาวันนี้ทำไมไม่อยู่ล่ะหรือว่าค่าแรงขั้นต่ำที่เคยหาเสียงไว้นะครับส่วนนโยบายในเชิงการเมืองอย่างเช่นเรื่องของแนวทางปฏิรูปกองทัพรัฐธรรมนูญอะไรต่างๆก็จะจัดขุนพลแต่ละคนเนี่ยสลับกันมาอภิปราย
อืม
ครับฝ่ายค้านเตรียมชำแหละนโยบายกันแล้วนะครับ ฝั่งเพื่อไทยจะว่ายังไงไปถามกับทางคุณอดิศรเพียงเกตครับสสเพื่อไทยบอกว่าสิ่งที่ฝ่ายค้านเตรียมขุนพลมาชำแหละนโยบายตามสบายเลย
ค่ะ
แล้วที่อ้างบอกว่าเป็นขุนพลเตรียมเอามาข่มขวัญบ้างอะไรบ้างส่วนตัวมองว่ามันเป็นสีสันทางการเมืองครับ ฝ่ายค้านกับรัฐบาลเหมือนเป็นกระจกเงาสะท้อนกันเอาไว้ตรวจสอบแล้วก็แนะนำการทำงาน
ครับ
แต่ว่านายกรัฐมนตรีและครม.เนี่ยณวันนี้ยังปฏิบัติงานไม่ได้นะแม้แต่วันเดียวก็ยังทำไม่ได้นะครับ
ครับ
เพียงแค่ไปเข้ากระทรวงอย่างที่เราเห็นภาพกัน แต่ว่ายังไม่ได้เริ่มทำงานอย่างเป็นทางการ
ครับ
อย่าไปไกลจนเกินกรุงลงกาก็แล้วกัน นี่
นี่จะไปถึงทศกัณฐ์แล้วเหรอ
นะฮะ ส่วนเนื้อหาของนโยบายไม่น่าจะหนักใจอะไรทั้งนั้นนะครับทั้งสองฝ่ายแต่ว่าจะให้ราบเรียบมันไม่สนุกต้องมีการพูดวาจาโอหังไปจะทำโน่นจะทำนี่ <laughs> ก็เป็นเรื่องธรรมดามันเป็นสีสันทางการเมืองฝ่ายรัฐบาลไม่ต้องมีการตั้งคนขึ้นมาเป็นองครักษ์พิทักษ์เศรษฐา
ค่ะ อ๋อ
นะฮะเพราะคุณเศรษฐาเขาสูง 192 เซนติเมตร
โอ้โห
ค่ะ
ไม่ต้องมีองครักษ์กันแล้วนะครับคุณเศรษฐาตอบทุกคำถามได้อยู่แล้วไม่มีปัญหาถือว่าเป็นการเข้าสภาครั้งแรกแต่ว่าพร้อมเต็มที่
นี่แต่ว่าฝ่ายค้านเขาดักทางหรือเปล่าไม่แน่ใจเขาบอกว่าให้รอดู
อ๋อ
react หรือปฏิกิริยาของคุณเศรษฐา
อาใช
ครับ
ว่าจะคุมอารมณ์อยู่ไหมในการถูกอภิปรายวันนี้หรือว่าพรุ่งนี้ด้วย
่ อา ค่ะ
ก็เข้าสภาครั้งแรกด้วยนะแล้วก็ไม่ได้เป็นสสด้วย
และเหมือนบอกเปิดทางเลยว่าอยากจะให้คุณเศรษฐาเป็นคนตอบทุกประเด็นเองด้วยตัวเองด้วยนะคะ
ครับ
ไม่ต้องร่ายกลอนใช่ไหมคะ
ไม่ต้อง
ไม่ต้องร่ายกลอนเนาะคุณอดิศรเนาะพรรคร่วมอีกพรรคร่วมหนึ่งค่ะมาแล้วคุณภูมิใจไทยนะคะภูมิใจไทยคุณอนุทินชาญวีรกูลในฐานะหัวหน้าพรรคบอกว่ารัฐบาลจะใช้โอกาสนี้อธิบายแนวทางการดำเนินงานค่ะในส่วนของภูมิใจไทยก็ต้องใช้โอกาสอภิปรายนโยบายก็ประเด็นที่พรรคเคยหาเสียงไว้หลายๆเรื่องเนี่ยแหละก็จะมาพูดกันนะคะเตรียมผู้อภิปรายไว้ทั้งสิ้น 11 คน แม้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยสสภูมิใจไทยมีความประสงค์ขออภิปรายมากกว่านี้แต่ข้อจำกัดเรื่องเวลาค่ะก็เลยทำให้ได้แค่ 11 คนเฉลี่ยแล้วคนละประมาณ 5-6 นาทีเท่านั้นนะคะ
เอาจริงไม่ต้องเยอะเอาเนื้อเนื้อเน้นๆเลยเพราะว่าถ้าเยอะเนี่ยมันจะได้อภิปรายกันน้อยแค่เริ่มต้นท่านประธานครับผมอรชุนรินทรวิทูลครับเป็นสมาชิกวุฒิสภาหมดแล้วนี่เกริ่นแค่นี้ก็หมดไปแล้วคุณผู้ชมเพราะอะไรนี่ก็จะเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นกับทางสวเหมือนกันนะ
ใช่ หมดไปจะ 1 นาทีละ
ครับ
ค่ะ
เพราะสวบอกว่าสวอภิปรายหลายคนก็ได้จัดสรรเวลามาน้อยสวเสรีสุวรรณภานนท์บอกรอบนี้มีสวขออภิปราย59คนสวเนี่ยได้รับจัดสรรเฉลี่ยมา5ชั่วโมงเฉลี่ยแล้วได้พูดคนละ5นาทีโอ้โห เพราะฉะนั้นเตรียมข้อมูลไว้เยอะแต่เวลาที่พูดน้อยพูดออกไปอาจจะไม่รู้เรื่อง คงต้องพูดแต่เนื้อเนาะเอาน้ำเก็บไว้ที่อื่น
อืม ค่ะ
เอาเนื้อมาเน้นๆนะครับเห็นว่าเดี๋ยวจะต้องไปคุยหน้างานว่า จะหาวิธีแก้ปัญหายังไงได้บ้างเนื้อหาที่เตรียมไว้จะพูดเรื่องเงินดิจิทัลวอลเล็ตและก็การแก้ปัญหาเศรษฐกิจว่า ดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยมันจะกระตุ้นเศรษฐกิจได้มากน้อยแค่ไหน ไม่ใช่ว่าเงินหมดอ้าวทีนี้เศรษฐกิจก็กลับมาเหี่ยว
อืม
แบบนี้มันแก้ปัญหาเศรษฐกิจได้แบบไม่ยั่งยืนนะครับ
ครับ
ดีไม่ดีดิจิทัลวอลเล็ตที่ใช้ 560,000 ล้านบาทอาจจะสร้างผลกระทบหรือสร้างปัญหากับวินัยการเงินการคลังด้วยซ้ำ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาในวันนี้น่าจับตาครับคุณผู้ชมต่อเนื่อง2วันนะวันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้เวลารวมทั้งหมด30ชั่วโมงสัดส่วนตามหน้าจอเลยนะครับฝั่งครม.มีเวลา5ชั่วโมง
ครับ
สสฝ่ายรัฐบาล 5 ชั่วโมง ฝ่ายสว 5 ชั่วโมง สสฝ่ายค้าน 14 ชั่วโมง แล้วก็เป็นเวลาของประธานรัฐสภาอีก 1 ชั่วโมงนะครับ
ครับ
ก็คาดว่าประชุมวันแรกไม่น่าจะเกินเที่ยงคืน วันที่ 2 ก็คงไม่เกิน 5 ทุ่ม เพราะวันถัดไปจะเป็นการประชุมครม.นัดแรก เริ่มต้นประชุมเช้าวันนี้ตั้งแต่
อืม
9 โมงเช้าเป็นต้นไปนะครับ
ค่ะ
เราจะเห็นว่าสัดส่วนเนี่ยเวลาเนี่ยอยู่ที่ฝ่ายค้านซะเยอะ
ค่ะ
และมันก็จะไปอยู่ที่ก้าวไกลซะเยอะนะครับก็คือก้าวไกลเนี่ยเดี๋ยวหลังจากที่คุณเศรษฐาพูดเสร็จคุณไหมศิริกัญญาจะพูดเรื่องของเศรษฐกิจแล้วก็น่าจะเน้นเรื่องของดิจิทัล 10,000 บาทใช่ไหมครับและถ้าเป็นเรื่องของการแก้รัฐธรรมนูญคุณไอติมพริษฐ์เนี่ยจะรับเป็นหน้าที่หลักในการพูดเรื่องนี้
อืมค่ะ
ครับ
เรื่องทางการเมืองนะครับคุณผู้ชมครับเรื่องของการแก้รัฐธรรมนูญก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่จะมีการหยิบยกขึ้นมาพูด กองทัพก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่คุณชัยธวัฒน์ก็จะเน้นเรื่องนี้
ค่ะ
แล้วก้าวไกลก็จะปิดท้ายมี2คนช่วยกันสรุปก็คือคุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศร
อืม
ครับ
กับคุณชัยธวัฒน์ในฐานะที่เป็นเลขาพรรค
ค่ะ
นะครับก็เชื่อว่าวันนี้กับพรุ่งนี้ถึงแม้ว่าการอภิปรายเรื่องนี้มันจะไม่มีการลงมติแต่ก็น่าจะเป็นการซ้อมใหญ่
ครับ
ก่อนที่ก้าวไกลก็จะไปถึงเรื่องของการอภิปรายไม่ไว้วางใจ เชื่อว่าบรรยากาศ2วันนี้ดุเดือดแน่นอนคุณผู้ชมครับเดี๋ยวรอฟังกันได้นะครับเช้าวันนี้เปิดประชุมรัฐสภา
ดูละครซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.